มันอาจจะไม่แบบ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบ ที่ทุกคนคาดหวังไว้นะว่ามันต้องมีอันนู้นอันนี้อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง superboy นะครับ ก็วันนี้นะครับ พี่ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วนะ ก็แบบว่า พี่ อยากมาทำแบบเมนูที่แบบว่า มัน มันจะเรียกว่ายังไงดี ผมจะทำเป็น ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่แบบผม อยากลองกินสักครั้งนะ ที่แบบว่าที่แบบมันไม่ได้ยักษ์มาก แต่แบบพอที่แบบว่า ไม่เท่ากับชามชาม ของที่เขาขายกันนะ ก็มาเดี๋ยวเรามาเจอกันเลย ก็วันนี้ครับเราจะมาดูวัตถุสุก เฮ้ย เฮ้ย วัตถุดิบ ก็ไปเราไปดูกันเลย ว่าผม ที่ผมจะมาทำวันนี้มันมีอะไรบ้างนะ ไป ทุกคนอย่างแรกเลย เป็นผักนะ ผมผม ส่วนมากผมจะกินแต่ผักอันนี้นะ แล้วก็จะมีเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่แบบผม ซื้อมาไว้นานแล้วว่าจะทำ เนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็อันนี้ผมไม่มีลูกชิ้นนะ ผมก็ใส่ไส้กรอก ไส้กรอกไป แล้วก็น้ำซุปอันนี้ผมก็ซื้อแบบธรรมดานะ ผมแบบไม่ได้ต้มมาเลย งานรีบ นี่จะเป็นเกี๊ยวนะ ตกแต่ง แล้วก็เป็น หมูเด้ง จากแมคโคร แล้วก็จะเป็นนี่ หมู นะทุกคน ก็เนี่ยคนมันอาจจะเป็นวัตถุดิบที่แบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมือน อ่า ไม่ค่อยเหมือนก๋วยเตี๋ยวสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมก็จะทำให้มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวแหละ คือก๋วยเตี๋ยวมันต้องมีลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ผม แบบว่าผมว่าแค่เนี่ยมันก็สามารถ กินได้แล้วอะก็คือ ถ้าเราหมูเด้งมันก็เหมือนลูกชิ้นแหละ ผมว่านะ ในความคิดของผม ก็เดี๋ยวผมก็ขอตัวทำก่อนนะเพราะเพื่อ เดี๋ยวผมก็ขอตัวทำก่อนนะ เพราะว่า อ่าไม่มีใครถือกล้องให้ผมเลย เพราะว่าผมทำแค่คนเดียวนะ ผมอยากทำแบบทุกขั้นตอนให้ทุกคนดูหมดเลยนะเว้ย แต่ว่าคือ มันไม่มีคนที่แบบถือกล้องแล้วแบบว่าบรรยากาศในบ้านผมอะมันก็แบบว่าไม่ได้ ไม่ได้สว่างไม่ได้ไม่ได้สว่างมุมไม่ได้ อะไรไม่ได้อะไรเงี้ย มันคือแบบมุมมืด ถ่ายออกมาอาจจะไม่สวย เป็นของที่ไม่ได้ว้าวมาก แต่ว่า มันก็ทำให้ทุกคนที่ ดูคลิปผมเอาไปทำตามได้ ราคาไม่แพง ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่แบบว่า ทำเสร็จเลยนะ เพราะว่า มันต้องใช้เวลานานหน่อยในการทำ ไป เจอกันเลยครับ นี่นะครับทุกคนก็เป็นอันเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ครับผมนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ผมแบบว่าทำเองเลยนะมันอาจจะไม่แบบ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่ทุกคนคาดหวังไว้นะว่ามันต้องมีอันนู้นอันนี้อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าผมทำที่ผมชอบกินแล้วกันอืมนี่มาลองดูลองดูลองดูมามามานี่มีเกี๊ยวอาจจะดูไม่สวยหน่อยนะครับเพราะว่ารีบทำเพราะฝนตกด้วยนี่ ดู นี่ อืม นี่ โอ้ อืม โหน่ากินมากผักไม่ค่อยมีทุกคนดูเส้นดิ อืม มาทุกคนทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าหน้าตามันพอดูน่ากินพอสมควรเลยนะก็คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเป็นสิ่งอะไรที่ผมชอบมากเลยนะทุกคนคือแบบว่ากินได้เรื่อยๆคือแบบไม่มีวันเบื่อจะกินกี่วันกี่เดือนกี่ปีกี่ชาติก็ไม่เบื่อทุกคนคือมาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมเลยนะทุกคนคือแบบว่าน่ากินมาก คือคลิปเนี่ยผมจะทำนานแล้วนะแต่ว่าเนี่ยอยู่ดีก็ฝนตกเนี่ยฝนตกมาเหมือนอย่างเงี้ยทุกคนทุกวันเลยก็ตอนนี้ก็ขอประทานโทษนะทุกคนที่แบบว่าฝนตกนะมันก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยๆนะ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมเลย อย่างแรกเลยทุกคน นี่ นี่ โอ้ ไส้กรอก เนี่ย เนี่ยดูดิ อืมควันออกแล้ว อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ผมชอบนี้มากเลยทุกคนมันเป็นไส้กรอกที่แบบมันกรอบมาก
มันยอดมาก
ถ้าหากผมว่า ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะผมกินได้ทุกอย่างนะทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือต้มยำก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก๋วยเตี๋ยวแห้งหรืออะไรแต่ที่สำคัญคือผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวแห้งเอ้ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบเป็นน้ำนะ มากกว่าเลยทุกคน นี่ทุกคนนี่จะเป็นแคบหมู นี่ที่ผมใส่มา อืม อืมอร่อย มันก็อร่อย อย่างนี้หรือเปล่าวะ คือ วัตถุสุกเฮ้ย คือวัตถุดิบอะไรเงี้ย คือแบบว่า มันอาจจะไม่ได้แบบเยอะนะทุกคนแต่ว่า อร่อยมากเนี่ยมันเป็นเกี๊ยวที่ผมทอดนะมันจะไม่ไหม้หน่อย อือหือ รสชาติที่เราทำอ่ะมันอาจจะไม่ได้อร่อยตามที่แบบว่าตามร้านค้าตามร้านค้าขายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบว่า เราทำซุเราทำแบบว่า มันไม่ใช่สูตรเราอะคือแบบน้ำซุปก็แบบเป็นน้ำซุปสำเร็จรูปที่ผมเอามาทำนะ คือถ้าผมจะทำจริงๆผมต้องแบบต้มอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลานาน หมูเด้ง อือ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ทุกคนอร่อยมาก ลองจิ้มกัน ลองจิ้มกันดิ โอ้ อร่อยทุกคน อ่า อืม อืม มากินเส้นเส้นมันน่าจะเหนียวทุกคนมัน นานแล้วอะ โอ้ ดูทุกคน อืม อร่อย คือแบบผมผมชอบกินมากทุกคนเส้นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวชอบกินมาก อืม อ่า อร่อยมาก คือไปหาทำกันได้ทุกคน อืม เดี๋ยวดิ โอ้ โห ควันออกเต็มเลย ก็คือถ้าใครอยากกินนะก็ไปหาทำกันได้นะแบบถ้าใครแบบว่าขี้เกียจเหมือนผมนะ คือ ลอกตามผมเลย ซื้อน้ำซุปสำเร็จรูปซื้อเส้น ซื้อผักซื้ออะไรมาใส่ ได้หมดเลย เออคนผมก็ แล้วผมก็จะไปกินต่อเลยเพราะว่า ตอนหนักฝนมันตกแล้วแบบว่าผมกลัวแบบ ทุกคนไม่ได้ยินไงผมทำข้างใน ก็ แม่ผมก็นอน ย่าผมก็นอน คือแบบ มันทำลำบากมากทุกคนแต่ว่า ผม ก็จะทำให้มันดีที่สุดนะทุกคนคือแบบว่าผมตั้งใจที่จะทำ YouTube ที่แบบว่าให้มัน ประสบความสำเร็จก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับแล้วกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ